เต้นดิ เต้นเร็ว เต้นเร็ว
ยิ้มหวานเลย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเลยยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อยแล้ว แล้วยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว เอาเร็ว นี่ นี่ ยิ้มหวานกันเร็วยิ้มหวานกันเร็ว แม่ง ยิ้มหวานกันเร็วยิ้มหวานกันเร็ว
เอาเต้น
อ้ายของกู
ยิ้มด้วยเหรอ
ยิ้มเฉยๆที่ลูกสาวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเคด้วยเหรอ
โอ้โหโอ้โห อ่ะยิ้มหวานๆกันเลยยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานกันเร็ว อ่ะยิ้มหวานกันเร็ว นี่ เดี๋ยวมึงจะโดน อ่ะเต้นเร็ว
โอ้มดเต็มเลยอ่ะ
โอ้โหเต้น
น้อยเดียวมาตู้อยากสักกำเนี่ย หมดแล้วก็ได้ฮะหลังแค่ดัก
ยิ้มหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อยแล้ว อ๋อหออ๋อหอยิ้มหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อยเร็ว เฮ้ย ยิ้มหวานหน่อยเร็ว นี่
ยิ้มมาได้ละยิ้มมาได้ยิ้มมาได้
โอ้ยแบตหมดเลยเฮ้อ ยิ้มหวานกันแล้วโอ้โห โอ้โหยิ้มหวานเหลือเกินนะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหยิ้มหวานจังเลยนะโอ้โห โอ้โหยิ้มหวานจังเลย ยิ้มหวานหน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อยแล้ว แล้ว
เก่ง
เก่ง เออ อายิ้มหวานทำไงแล้วแม่ง เก็บขึ้นเร็วลูกสาวเก็บขึ้นเก็บขึ้นเร็ว ยกขึ้นเออ เออ เร็ว เร็ว เอออาจาโอ้โห เออเออโอ้โหเก่งเก่ง ง อุ้ย อู้ อุ้ย อู้เก่งเก่ง โอ้ยอ๋อ ไหนหน้าปะเตยทำไงล่ะลูก เหรอ
ไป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 
เฮ้ย มานี่ ยืนขึ้น ยืนขึ้น เดินมานี่ ลูกเดี๋ยวของป๋าหล่นนะลูก ฮะ เออนั่งดีๆ โอ้โหโทรหาใครลูกโทรหาใคร โทรหาใคร โทรหาใครลูก โทรหากงอาม่าเหรอ ฮะ ไหนเรียกเฮียเนมก่อน และเฮียนนท์น่ะ และเฮียนนท์น่ะเรียกเฮียนนท์ด้วยเลย ฮะ น้องบิว น้องบิว เรียกเฮียนนท์ด้วยเร็ว นนท์ไม่ใช่เนม เฮียนนท์ เร็ว นนท์จ๋าเหรอ ฮะ อากงจ๋าเหรอแล้วมาจ๋าล่ะ อ๋อเหรอ แล้วหมาเห่ายังไง ฮะ หมาเห่ายังไงลูก น้องบิว น้องบิว หมาบิว หมาบิว เฮ้ย หมาร้องยังไง แม่งโคตรจะสนใจเลย